สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องจะมาทำอะไรคะ
ล้างจม
ไมู่เอาไม่เปิดพุงค่ะ
ก จุ๊บจุ๊บจุ๊บเด็ดเด็ดเด็ด
เดี๋ยวคุณแม่เอาน้ำเกลือก่อน ทำไมหนูถึงล้างจมูกคะ หนูมีอะไรอยู่ในจมูก
หนูมีน้ำมูก
หนูมีน้ำมูก
ออก
ล้างจมูกเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
น่ากลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่น่ากลัวเนาะ
ใช่เพราะว่ามันเจ็บนิดนึง
อ่ะก้มหน้าลงค่ะ ถ้าล้างจมูกแล้วอะไรจะหายนะ
น้ำมูก
น้ำมูก นั่นไงว่ามีขี้มูกออกมาด้วย อืม ไม่ อ่ะอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งพ่นออกมาลูกให้แม่บีบให้มันเสร็จก่อน โอเค โอเค